พี่ไมค์แล้วก็จอรินค่ะลูกจอรินอยู่
สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
พี่ไมค์ก็เถิบนิดนึงค่ะ
อ๋อครับ
นิดเดียว
โอเค
เออแม่มา เออ จอยจอยแม่เออลูกสาว
เกรงกีเดส
โอเคนะคะนะคะ
ครับ
อ่ะพี่เจฟขาวกับโปรเจกต์นี้อะไรยังไงครับโปรเจกต์นี้
ก็ Happy Ending ครับผมวันนี้ก็คือเป็นวันที่ปล่อย Pilot วันแรกเนาะแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ผม produce เอง แล้วก็ทำเข้าไปลงในทุก part เองด้วยครับ
เออเล่าหน่อยจุดเริ่มต้นของการทำซีรีส์นี่คืออะไรยังไง
จริงๆจุดเริ่มต้นผมมาจากการที่ผมแบบอยากทำซีรีส์อยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็จริงๆ Studio On Saturn เนี่ยตอนตั้งมาตอนแรกก็คือแบบมีไอเดียนี้อยู่แล้วเลย แล้วพอวันหนึ่งรู้สึกว่าทีมเราพร้อมแล้วที่จะทำแบบซีรีส์อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอออยากทำตอนเนี้ยก็เลยเริ่มเขียนอะไรขึ้นมาก่อน โดยที่พล็อตเรื่องเนี่ยมันมาจากทีมเขียนผมด้วย แล้วผมก็เอามาตรงนั้นอ่ะแล้วก็มา expand ต่อ ประจวบเหมาะกับเจอพี่ไม้พอดี ซึ่งพี่ไม้ทำซีรีส์พอดี เออเรื่องแวมที่วัน18นี้เนาะครับผมอะไรทำไมทำปากหยุบหยิบ
เปล่าเนี่ย
<laughs> เออนั่นแหละครับผมก็เลยชวนพี่ไม้มาอะไรเงี้ยผมก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนเรา cross over กันผมไปเล่นให้พี่ไม้พี่ไม้เล่นให้ผมอะไรเงี้ย
เออ
ใช่แล้วก็แบบเริ่มแบบดึงตัวละครนู้นนี่นั่นมาอะไรเงี้ย
ดูเหมือนทุกอย่างมันจะลงตัวอยู่ในช่วงเวลานะ
ใช่ใช่ใช่
ไหมล่ะคะ
ไหมล่ะคะเออ
ครับ
barter กันเรียบร้อย
ก็ barter กันมาเรียบร้อยครับผม
เออ
เลยเกิดเป็นโครงการ นักแสดงแลกเปลี่ยน ครับผมก็เจฟก็มาบอกว่าเออเนี่ยมีโปรเจกต์นี้นั่นนี่นู่นมาขายเราเราก็แบบได้ทีแล้วเขาเปิดแล้วเราก็แบบไม่ได้แล้วเราก็มีของเราเราก็โชว์ให้เขาดูพี่ก็มีถ้างั้นเรา มาเล่นให้พี่แล้วก็พี่ไปเล่นให้น้องอะไรอย่างเงี้ยใช่
มีสองนักแสดงคือเจฟเรื่องบาร์โค้ดกับโจลินเพราะว่า
จริง ๆ คือเขาเหมือนแบบเวลาผมเขียนตัวละครมันจะเขียนคร่าวๆใช่ไหมฮะแล้วผมเจอใครปุ๊บผมจะมองเห็นตัวละครตัวนั้นอะ เป็นตัวนั้นเลยอะไรเงี้ยอย่างทีมอย่างเงี้ยทีมเห็นโจลินทีมบอกว่าต้องเป็นโจลินเลย
เพราะ
แล้ว คือมันหมดทุกอย่างเลยโจลินเป็นคนมี character มาก แล้วก็ มันมีความเท่มีความสวยความเท่อะไรบางอย่างบอกไม่ถูกอะที่อยู่อะอ๋อ
จริงไหม จริงไหมจริงไหม
เก็บคำชมคืน เราเลยเราจริงๆ ผมรู้สึกว่าเขาเหมาะในทุกๆอย่างอะไรเงี้ย ส่วนตัวบาร์โค้ดเนี่ยผมด้วยความที่แบบทำงานมาด้วยกันอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเวลาที่เราทำงานกับน้องรู้สึกว่ามันง่าย แล้วก็เหมือนน้องจะเข้าใจสิ่งที่เราคุย ซึ่งคนส่วนมากจะไม่ค่อยเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจได้อย่างรวดเร็ว
เออ
เพราะเข้าขากันดีครับ
อันนี้
คือเรารู้จักกันมา3
ครับผม
ปีได้แล้วเนาะ
3 ปีแล้วใช่ก็แล้วผมรู้สึกว่าพออ่านตัวละครตัวนี้ไปแล้วรู้สึกเฮ้ยมันเหมาะกับบาร์โค้ดเหมือนกันนะเนี่ยก็เลย reach out ไปแล้วก็บอกว่าเออบาร์โค้ดสนใจไหมบทเนี้ยลองแบบมาดูไหมอะไรเงี้ยก็บาร์โค้ดก็แบบตอบรับ
ใช่ สนใจครับ
บางคนเป็นไงคะความ เข้าถึงยากง่ายของเรา
ฮะเข้าถึงยากง่าย
เออ
หมายถึงว่าความเป็นเราแหละมันโดนใจพี่เจฟว่าเราก็คุ้นกันนะเนาะคิดว่าเราถ่ายทอดบทนี้ได้แน่นอน
อ๋อ
บทแบบลึกลับ
อันนี้คือถาม
ถาม มันเป็นเอาไม่ถาม
<laughs> คืออ๋อ
มันเป็นยังไงบ้างเออใดๆเออจอย
โอเคโอเคได้คือ ก็รู้สึกว่า เข้ากับผมมากๆจริงๆแล้วผมสามารถเล่นบทอะไรก็ได้เลย ครับคือเพราะว่าพี่เจมส์เนี่ย แค่แบบแค่ชวนมาเราก็ตอบตกลงแล้วเพราะว่ารู้สึกว่า เราทั้งสองคนน่ะรู้จักกันมานานแล้วก็ที่สำคัญน่ะเราสนิทกันด้วยพี่เจมส์เป็นคนที่คอย แบบ คอยปรึกเป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็บอกว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยมันเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนั้นนะ
อืม
ผมก็แบบจริงๆไม่ได้เห็นบทแล้วผมก็ตอบตกลงไปแล้วด้วยครับ
อืม ครับผมโจลินแล้วคะเออ
โชลิน ลูกสาวเหรอคะ เขินเหรอลูกหรือไง
ก็ตื่นเต้นค่ะ ไม่ค่อยชินเลยค่ะ ปกติหันไปจะเป็นหกสาวค่ะ
หกสาว
ก็เป็นนะครับ
ตอนนี้ก็ไป
นี่เป็นสามหนุ่ม
เป็น
อ๋อเป็น
แล้ว
นะครับใช่
ได้ hot too hot
ฮอต
hot
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
พอได้นะเอาดีๆ
เปลี่ยนเคมีการสัมภาษณ์นิดนึงดูซีเรียสไปอ่ะมาต่อ
เออ เออยังไงการพลิกของเราเป็นนักแสดงบ้าง
เออ
บาทดาราสาว
อืม
ค่ะ ก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยค่ะ ตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับพี่ไมค์กับบาร์โค้ดด้วย แล้วก็กับพี่เจฟก็เคยร่วมงานในฐานะศิลปินมาก่อนเป็นครั้งแรกที่ได้มาแสดงร่วมกันนะคะ
ครับ
ก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็มองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆ เพราะว่า พี่เจฟเนี่ยผลงานเขาแต่ละอย่างก็คือ masterpiece หมดเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยดีใจมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในผลงานชิ้นนี้ค่ะ
พี่เจฟว่าเราลึกลับเราลึกลับไงลูก
ลึกลับเหรอคะลึกลับเห
ดู
เออ
รอคะ
เท่อะ
ลึกลับผมไม่ character แบบมี
อ่
น่า
ความแบบ
า
ค้นหา
น่าค้นหา
หรอ หรอ
ยังไงบ้าง
ใช่เพราะว่าชอบหายไปชอบหายไป
ซ่อนไม่หา
เออ
เรื่อย
ไปไหน
ชอบแวบไป
ไปเหรอ
น่าค้นหา
นิดนึง
อืม
ซ่อนไม่หาซ่อนไม่หาเอ้ยเข้าเพลงโปรโมท
เฮ้ย อะไรขายเพลง
แล้วหา
เพลงนิดนึง
เฉย
ยังไง
เจอยัง
ขายเพลงนิด
โจลินคิดว่าเราแบบมีความน่าค้นหายังไงบ้าง
น่าค้นหา
อันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่หนูว่าในซีรีส์น่าจะเห็นได้ชัดค่ะยังไงก็รอติดตามด้วยนะคะ
เออ เออ
อันนี้คือ
โยนแล้ว
กลัว spoil กลัว
ขอชมโจลินนิดนึงคือการแสดงแบบสุดๆมากเลยครับคือคนหน้ากองแบบตกใจมากว่าน้องแบบอยู่ดีๆแบบมันต้องเป็นฉากที่ยิ้มไปด้วยแล้วก็น้ำตาไหล
นี่คือโยน spoil อ่ะ อืม
มันเป็นฉากที่แบบต้องบิวตัวเองเก่งมากแล้วก็จริงบีไม่ได้เยอะเหมือนเขาทำการบ้านมาดีแล้วด้วย
ค่ะ
ค่ะ แล้วบอสพอจะบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้บ้างคะ ที่แบบ
มันจะ spoil ได้ไหมล่ะเออเรื่องเนี้ยเออ
ใช่เออ
คือหลักๆแล้วคือจะเป็น
อ่ะ
ตัวละครตัวร้ายในนิยายที่หลุดออกมาเจอกับ
อ่ะ
anti-fan ของนิยายเรื่องนี้
อืม
ใช่ใช่ครับ
ใช่แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นอ่ะ <laughs> สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นนะต้องไปดูว่าเป็นอะไรแต่ว่า
เออ
อย่างเราจะได้เห็นเนี่ยสมมุติว่าโจลินเป็นตัวประกอบในนิยายเรื่องนั้นนี่เป็นพระเอกในนิยายเรื่องนั้นนี่เป็นตัวร้ายในนิยายเรื่องนั้นแต่คนนี้เป็นคนเดียวที่เป็นนักเขียนที่อยู่ในโลกความเป็นจริงเพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นตัวละครแต่เราจะมาเจอกันได้ยังไงอะไรเงี้ยต้องรอดู
อืม อ่ะ อืม เออ
ค่ะอันนี้คือห้ามแพร่งพรายความลับเด็ดขาดบอกทุกคน
พี่ๆอย่าไปบอกใครนะ
อย่าบอกใครนะเออ
ครับผม
แหม
เออ
กองเต็มเลย
กล้อง
ไม่ได้จริงทุกอย่างลงตัวแล้วแต่ด้านของผู้กำกับทำไมถึงเลือกพี่สองคนนี้มาเป็นผู้กำกับเอง
จริงจริงพูดตรงๆเลยก็คือผมอะ เริ่มรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้อะก็เจอตอนเจอเขาเนี่ยแหละ เพราะว่าเราทำอะเรารู้สึกว่ายังหาคนที่เคมีตรงกันไม่ค่อยเจอแล้วมาเจอพี่จีนทำแบบตั้งแต่ตัวที่เป็น
เออ
announce concert Space Shuttle Number 8 ที่เป็น
อ่า
Asia Tour แล้วพอทำมาเรื่อยๆรู้สึกว่าเข้าขา มันทำได้แน่นอนอะไรเงี้ยมันแบบทำสเกลนี้ได้แน่นอนอะไรเงี้ยก็เลยแบบชวนกันมาทำ
เพราะตอนนี้เจฟต้องบอกว่าเป็นบอสเนี่ยเขา
พูดเนาะ
ครับบอส
เรียกอะไรเรียกบอสหรือ
ท่านผู้บอก
เรียกผมว่า JeffSatur เรียกผู้จัดผมก็ยังไม่ชินผมรู้สึกเขินนะไม่รู้อะไร
เออ
แต่เราทำหมดเลยอะเราเรียกอะไรเนี่ย
ผมเรียกผมเหมือนเดิมมันก็พอครับผม JeffSatur ครับ
เออ
อ่า
เรียกท่านประธานเนี่ยนะคะท่านประธาน
ไม่เอา
เฮ้ยท่านประธาน
อ่า หลบหลบหลบเขินหลบหลบ
ทำไปทำบริษัท ครับผม
เอ้ยเอ้ยเฮ้ย
แต่ว่าเจฟก็คือควักกระเป๋า
โตไปแล้ว
คุณผู้จัด
ลงทุนเต็มที่ไหมคะแบบ
ครับ
เขาใช้คำว่าควักกระเป๋าลงทุนเต็มที่
ก็เรียกว่ากระเป๋าแบนครับผม
หมดเนื้อหมดตัวเลยเหรอ
ไม่ขนาดนั้น
อ๋อไม่
คือผมอยากทำให้มันถึงในเชิง production ด้วยเพราะว่า ผมไม่อยากให้มันอยู่ครึ่งๆกลางๆถ้าสมมุติว่าลงทุนแล้วมันได้ถึงอย่างจริงๆเราเปิดกองแค่2วันเราเพิ่มมาเป็น3วันเพราะว่าเราอยากให้มันออกมาดีที่สุดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทุกๆ beat ทุกๆสิ่งที่ใส่ไปใน6นาทีเนี้ยแม่งโคตรดีอะไรเงี้ยมันต้องรู้สึกแบบนั้นก่อนถึงจะปล่อยออกมาให้คนอื่นได้ดู
ใช่ใช่
ก็เลยเรียกว่าละลายซับกันนิดนึงครับผมก็ทำงานเดี๋ยวช่วงนี้ก็จะรับงานคอนเสิร์ตนี้เยอะนิดนึง <laughs> ครับ
เขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นแบบฝันที่แบบมาไวมากฝันที่เป็นจริงฝันที่ไม่เคยฝันแต่ฝันก็มาแล้วอะไรเงี้ย
ฝันของเจฟ เอามา
อ่าอ่า
ฝัน
มาเร็วกว่าที่คิดไปเยอะเลยเพราะว่าผมเป็นคนชอบดูซีรีส์ชอบดูหนังมาก
อ๋อ
อ่า
แล้ววันหนึ่งได้มาทำจริงๆเงี้ยโหเราเรียกว่าเราแบบ crazy กับมัน obsess กับมันมากเข้าไปอยู่ในทุกๆฉากทุกๆบทดนตรีก็คือแบบ เสร็จงานใช่ไหมครับสมมติมีงานอะไรเงี้ยช่วงเย็นผมก็นั่งกลับไปทำสกอร์
อืม
เพลงอะไรเงี้ยอยู่ตลอด
ค่ะเดี๋ยวว่าจะได้ดูเป็นรูปเป็นร่างกันตอนช่วงไหนคะฝากบอกคุณแฟน
ผมว่าน่าจะเป็นช่วงปีหน้านั่นแหละแต่อาจจะไม่ได้เป็นช่วงปลายปีหน้าคิดว่าอยากให้มันอยู่ในช่วงกลางปีหน้า แต่ว่าเราจะ serious กับ pre-production นิดนึง
แต่บอสงานเยอะมากเลยคอนเสิร์ตด้วยเดี๋ยวจะไปร่วมกับพี่ไม้เราว่างเราแบบ
ผมก็
คิวได้เนาะคิวได้เนาะ
เราแบบคิวเรานอนกันตอนไหนก่อน
จริงๆตอนจะคุยพี่ไมค์ผมบอกพี่ไมค์พี่ผมมีคิวเท่านี้เพราะว่าผมมีซีรีส์ตัวเองด้วยพี่โอเคจริงเหรอพี่บอกว่าตอนแรกอยากไปเป็น cameo ด้วยซ้ำเพราะว่ารู้สึกไม่รู้ว่ามีคิวพอปอะ ใช่
เออ
แต่พี่ไมค์ก็บอกว่าแบบมาเถอะแบบเราบทนี้มันสนุกอะไรเงี้ยผมก็อ่านว่า
พี่ไมค์จะพูดอะไร
เจอพี่ลงไปแล้วนะ พี่ถอยไปได้นะ
เพราะ พี่ไมค์ก็ละลายซับของตัวเองไปเหมือนกัน
สับเหมือนกัน
เดี๋ยวต้องรอดูวันที่18ครับผม
อ่า
เออ
ค่ะอ่ะ
ฮะ
สองท่านมั่นใจเนาะเรื่องนี้ปังแน่นอนปังมงเลยนะ
โอ้แน่นอนครับคือมั่นใจในทุกๆคนเลยไม่ว่าจะเป็นพี่เจฟพี่ไม้พี่โจลินหรือว่าทีมงานทุกๆคนคือพวกเขาแบบตั้งใจมากๆแล้วก็อยากที่จะทำให้ผลงานออกมาดีที่สุดครับผมสังเกตได้จากกระเป๋าตังค์พี่เจฟนะครับแบน
เออ
เออ
ครับผมถูกต้องนะฮะ
ค่ะ
ก็มีใครก็โอนมาแบบตามจิตศรัทธา
เอ้ย
10 บาท20 บาท
ขึ้นอยู่กับโค้ดเนาะ
โดเนทอ่ะ
เออ
โดเนท
อาจารย์ลินสาวไหน
อาโจลี
ค่ะหนู ส่วนตัวคือขนาดเป็นนักแสดงยังชอบขนาดนี้หนูว่าคนที่ได้ดูจริงๆน่าจะชอบมากๆค่ะแค่ตัวบทคือมีแค่ตัวหนังสืออะยังรู้สึกว่ามันจะออกมาได้ดีมากๆค่ะหนูก็เลย ว่ามันจะเป็นผลงานชิ้นเอกของพี่เจฟแล้วก็ทีมงานทุกๆคนด้วยค่ะ
ผมว่าของทุกคนแหละ ครับผม
อ่ะ ท้ายสุดเลยเจมส์ฝากขอบคุณแฟนๆแล้วก็ทุกภาคส่วนเลยสปอนเซอร์เลยจากขอบคุณเลย
ครับผม ครับผมก็จริงๆฝากขอบคุณพี่ๆสื่อด้วยอย่างแรกเลยก็คือให้เกียรติมาร่วมงานครับผมแล้วก็ขอบคุณ partner ทุกคนแล้วก็แฟนคลับทุกคนที่มาให้กำลังใจครับผมแล้วก็ผมหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องหนึ่งที่แบบมัน เข้าถึงทุกคนแล้วก็ผมอยากให้มันดูง่ายนะทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นดูแบบเป็นหนังผีหรือเปล่าเป็น thriller หรือเปล่าจริงๆมันเป็นเขาเรียกว่า thriller romance แล้วก็เป็นแฟนตาซีมันจะไม่มีแบบเครียดไปทุกตอนเลยอะไรเงี้ยมันจะมีความ comedy ด้วยอะไรเงี้ยอยากให้มันดูง่ายแล้วก็เข้าถึงทุกคนไม่ว่าจะเป็น gender ไหนไม่ว่าเป็นอายุไหนก็อยากให้มันดูง่ายสำหรับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยครับผม Happy Ending แล้วก็ฝาก cast แล้วก็ทีมงานพวกเรา Studio Saturn ไว้ด้วยครับ ครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ใช่ไหมจ้า
ก็คงใจ
อะไรนะ พี่นิดนึงนะคะ แบบนี้ดูนะคะ
มือถือตรงกลางนะคะ มือถือตรงกลางนะ บาร์โค้ดบาร์โค้ด โอเคค่ะ ทางซ้ายหน่อยค่ะ ค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะคะ ทำไมคะ ตอนนี้นะคะตอนนี้นะคะตอนนี้นะคะ โอเคไหมคะ